ไป ไปขึ้นตะเวนออกครับไปขึ้นทิศตะวันออกครับ ไปขึ้นตะวันออกเพื่อจะได้ลงทางนี้ลงครับ ไปไปขึ้นตะวันตะวันออกครับไปไปขึ้นจากตะวันออก อ่า ขึ้นตะวันออกครับเพราะว่าข้างจะเป็นทางลงครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับไปขึ้นด้านตะวันออก ขึ้นด้านตะวันออก เพื่อว่าด้านข้างจะเป็นด้านด้านลงนะครับ ครับพี่น้องครับก็ขอเรียนเชิญ เสียงเสียงแห่ พอกันครับโอเคครับขอบคุณครับ ให้พี่น้องขึ้นขึ้นทางด้านที่ตะวันออกครับขึ้นทางด้านที่ตะวันออกเพื่อจะได้ ลงสองข้างนะครับลงสองข้างนะครับ
ชุมชน
พี่น้องขึ้นไปบน อุโบสถก็เทน้ำลงที่ รางนะครับ
ชุดแรกนะครับ
เมื่อเทน้ำลงรางน้ำก็จะไหลลงถัง
การรำ
ทางคณะกรรมการก็จะสูบน้ำจากถังไปหาองค์หลวง
ของนางสาวกัญญารัตน์สวนศรี
ครับ
ซึ่งเดินทางมาจากแปดริ้วนะครับ
ก็
ไปทำงานและบนหลวงปู่กู่แก้วทุกปี ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว แล้วก็ได้ถวายตัวเป็นลูกหลวงปู่กูแก้ว
ครับเปิดครับ สง หลวงปู่ใน
วันนี้จะมารำโชว์หนึ่งชุด
ในถังครับ ครับ
โดยไม่รับค่าตอบแทน นะครับนั่นคือ ระบำไทยราชวงศ์สำเริงนะครับจากนางสาวกัญญารัตน์สวนศรีเสียงตบมือด้วยครับ ตามมาเลยครับ น้องกัญญารัตน์สวนศรีนะครับ เป็นชาวอำเภอแปดริ้วนะครับ ได้มารำบูชาหลวงปู่กูแก้ว
มี
เนื่องจากว่าเราได้บนหลวงปู่แก้วแล้วก็
เราสามารถสง ปู่ บนอุโบสถด้วยก็ขอให้เทน้ำลงแท้งน้ำเลยนะครับ เทน้ำลงแท้งน้ำ